สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับมาพบกับ
สวัสดีครับ
Online Station ท้าไฝว้
เดี๋ยวพี่ จะเหนื่อยเปล่าๆนะ
โอเคนะครับวันนี้ครับเรามาเจอกับพี่นิกเอ็นอาร์ วันนี้นะฮะเราก็ได้พี่นิก NR มานะครับแน่นอนว่าวันนี้เราจะแข่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนั่นเองนะครับพี่นิกแนะนำตัวให้กับพี่น้องประชาชนนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับพี่ เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวช้าๆนะ
ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่น
สวัสดีทุกคนนะครับผมชื่อนิกมาจากช่องชื่อ NRsportsRadio นะครับก็ตอนนี้เนี่ยช่องสังกัดอยู่กับ
ครับ
Online Station ของ True Sport Network
เป็นคอนเทนต์ของฝั่งกีฬานะครับที่ Online Station เราก็อยู่เบื้องหลังนะครับตอนนี้นอกจากไลฟ์สดของ Live Score แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับพี่มีครับ
ก็ ทำช่องเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ผมไปตั้งโปรเจกต์เดือดชื่อว่า7วัน7คอนเทนต์ทุกวันนี้ก็คือต้องสู้กับโปรเจกต์ที่ตั้งมาต้องลงคลิปทุกวันทุกวันทุกวันให้ได้ฮะ
โอเคครับพอเท้าความนิดนึงพี่นิกยังไงถึงมาชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับฟุตบอลได้ครับ
ครับพี่ เมื่อก่อนมันเริ่มจากเป็นยุคที่เขาเริ่มมีเหมือนวิทยุออนไลน์ในเว็บไซต์อะครับพี่ก็คือเริ่มตรงนั้นเพราะว่าแค่อยากพากย์บอลก่อนพอเริ่มสร้างช่อง YouTube มาเพื่อเราไว้แบบลงคลิปตัดเป็นไฮไลท์ของเมื่อคืนที่เราพากย์มาลงเรื่อยๆสุดท้ายพอคนติดตามเยอะๆมันก็เลยเริ่มทำคอนเทนต์เพิ่มเข้าไปจนกลายมาแบบเนี้ยครับ7วัน7คอนเทนต์
นะครับผมแล้วพี่นิกชอบหรือเชียร์ทีมอะไรอยู่ครับ
อ๋อแฟนลิเวอร์พูลครับ
เฮ้ยโอ้โห
นั่นเพลงแมนยู
เขารอมานานแล้วครับเขารอมานานแล้วรอหาเรื่องโอเคนะครับได้ข่าวว่าพี่นิกเนี่ยเคยไปแข่งแฟนพันธุ์แท้มาก่อน
ตายแล้ว ใช่ครับพี่
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นกดดันตอนแรกจะไม่ไปครับเพราะว่าช่องเราเกี่ยวกับฟุตบอลที่ทำมาเนี่ยถ้าเราไปแล้วเราแบบดูแย่
ล่มสลาย
มันจะดูไร้ความน่าเชื่อถือทันทีฮะแต่สุดท้ายเนี่ยอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดเราทำได้ดีอ่ะคนเขาก็จะเชื่อเรานะสุดท้ายไปก็ถือว่าทำได้น่าพอใจแต่ก็ไม่มีใครเชื่อถือผมมากขึ้นอยู่ดี
ครับผมครับผม
แปลกเหมือนกันฮะ
ไม่เกี่ยวนะอะไรที่เป็นตัวจุดชนวนให้พี่นิกมาชอบฟุตบอลแล้วก็ลิเวอร์พูล
เมื่อก่อนที่บ้านเปิดโต๊ะสนุกฮะแล้วก็เข้ากลางคืนเนี่ยผมเรื่องฟุตบอลมันจะกลายเป็น topic หลักในสังคมที่ผมโตขึ้นมาตรงนั้นเขารวมตัวทุกคนไปดูฟุตบอลเราก็ดูตามแล้วสุดท้ายก็ดูแล้วอินก็เลยชอบครับ
โอเคครับแล้วพี่จำนักฟุตบอลได้ครบทุกคนไหมครับ
เอาเป็นว่าผมรู้หมด
นะ
ไม่รู้หมดดีกว่าแต่ผมคิดว่าผมน่าจะรู้มากกว่าคนที่รายการเตรียมมาแข่งกับผม
โอ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ชงเข้าไว้แล้วอย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดสมมติเป็นลิเวอร์พูลเห็นศอกใครสักคนตอบได้
ครับผม ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เฮ้ยต้องถามทำไมอะถามทำไมอะโอ๊ตถามเฮ้ยคุยกับใครก็ได้คือรู้สึกคุยกับอันนี้ไม่ได้แล้วเอาละครับวันนี้ฮะคู่แข่งของเขาไม่ใช่ผมเพราะว่าผมอะถนัดด้านฟุตบอลการ์ตูนแต่พี่คนนี้ผมเนี่ยฟุตบอลตัวจริงแล้วคนนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าเขาปราบมาทุกคนแล้วคือใครก็ตามที่คุยกับเขาเรื่องฟุตบอลเนี่ยแค่เห็นแบบส้นรองเท้าแค่ปลายส้นน่ะ
รู้
รู้เลยว่ารองเท้าของอะไร
เขาอุตส่าห์ชงมาให้
ขอโทษขอโทษขอโทษโอ๊ยไม่ทันรับเลยไม่ทันรับเลยโอ้โห
ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวไปเจอกับพี่ผมจะเป็นยังไงสนุกแค่ไหนไปเจอกันในช่วงท้าไฝว้ไปเลยไม่เคยเยอะเดี๋ยวเหนื่อย
เหนื่อยเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเหนื่อย เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ และแน่นอนนะครับเราเป็นพี่ป้อมของเรานั่นเอง
ครับ
โอ้โหแฟนคลับเยอะนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ไม้ตะโกนคนเดียวเลย
แนะนำตัวพี่ป้อมสักนิดหน่อย
ครับ ตอนนี้ป้อมนะครับดูแลเพจ True Sport นะครับแล้วก็ YouTube True Sport Network นะครับ
ก็เป็นในเครือของพวกเรานั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับก็ทำงานร่วมกับพี่นิกเนี่ย
ครับ
ขออนุญาตพูดได้ไหมฮะ
โอ้ยรอมานาน
ผมรู้สึกผมอยากใส่เดี่ยวกับพี่ป้อมมานาน
เอาเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย
คือคุณผู้ชมต้องนึกภาพในฐานะคนทำงานเนี่ยพี่เขาเป็นโปรดิวเซอร์รายการ
ครับ ถูกต้องครับ
นั่งอยู่สั่งจังสั่งนู่นสั่งนี่แบบ
เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นเขาสั่งยังไงอะ
ถึงก็ต้องทำนู่นทำนี่โอ้บ้าอำนาจผู้ชายคนนี้
จริงเหรอเฮ้ยเขาเป็นคนบ้าอำนาจเหรอ
บ้าอำนาจเราเลิกงานบ้ากามด้วยคนใช่ครับ
โอ้ บ้ากาม
บางทีบอลจบตี 5นี่ก็บอกพี่สายเปล่า
ครับพี่
ไปใส่บาตรแหละตี 5
มันมีรอบสุดท้ายอยู่ไงบางที
อ๋อสุดท้ายก็
ที่ไหนครับพี่
แป๊บนึงรายการกูเด็กดูเยอะ
โอเค ส่วนกฎกติกาในวันนี้นะครับเราจะมีนะฮะตัวนักเตะใน Premier League นะครับจะถูกถมดำเอาไว้นะครับแต่ว่าจะมีชุดให้เห็นอยู่ให้บอกว่าคนคนนั้นเป็นใครนะครับคว้ากระดิ่งมาเขย่าตอบถูกได้ไป1คะแนนเลยนะครับผมใครถึง7คะแนนก่อนเป็นฝ่ายชนะไป
ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวของรางวัลเดี๋ยวเราเสกขึ้นมาเลยครับ แต่มาแล้ว
โอ้โห วงการบันเทิงอะเนาะ
พี่ นิกผมบอกก่อนว่าพี่ต้องชนะถึงจะได้ไปไม่งั้นพี่ป้อมจะไปวางโต๊ะแน่นอน
ครับ
ไม่
ผมไม่วางโต๊ะ
แล้วเขาว่าแฟนอาร์เซนอลนะ
ไอ้ก๊อฟมึงโดนกูเขียนหน้าแน่
เรื่องนี้ เอาเว้ยเอาเว้ย
ไม่ได้นะฮะผมไม่ยอมให้พี่เอาไปทำอย่างนั้น โอ้โหผู้ชายคนนี้
อันนี้คือชุดล่าสุดถูกไหมครับพร้อมกับถ้วย
ถูกต้องฮะนี่ถ้วยแชมป์ Premier League นี่ถ้วยแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ
โอ้โหพี่โอ้โห
โอ้
ครับผม
ยุคนี้ของเอง
เราลืมถามนิดนึงก่อนจะไปแข่งป้อมเชียร์ทีมอะไรครับ
ครับ อาร์เซนอลครับ
เราอยากครับ
แค่พูดชื่อก็ตลกแล้ว
โอ้โหอ่ะขิงข่าตะไคร่หอมมา
ผมก่อนเหรอ
พื้นเขียวก็จะ
เล่นมาหมดแล้วไม่เกี่ยวเลย
คือเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ยืนอยู่หลังกล้องแล้วได้ยินนิกบอกว่าไปแข่งแฟนพันธุ์แท้มา กูเข้าใจความรู้สึกมึงแล้ว
มาโทษ
เอาละ
ไม่ขิงไม่ใช่ว่าให้เห็นใจ
อ๋อซะแล้ว
ขิงเขา
นิกผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเนี่ยจะได้รองแชมป์แฟนพันธุ์แท้หรืออะไรแต่ถ้าเก่งจริงต้องได้แชมป์ไปแล้ว
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เจ็บอ่ะ
เจ็บ โอเคพี่นิกเอาคืน
เอางี้ถ้าผมชนะให้ผมเป็นโปรดิวเซอร์ไป
เอาเว้ย
เอาช่องให้กูทำเลยเอาไหม
เอาเว้ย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 
ไม่คุ้ม ดูไม่คุ้มยังไงไม่รู้ผมบอกเลยว่าในวันที่ผมเกิดขึ้นมาในห้องคลอดเด็กทุกคนร้องอูแวะผมร้องฟุตบอลฟุตบอล
ครับ เฮ้ย
โอ้ย
ใช่ผมหายใจเข้าเป็นฟุตหายใจออกเป็นบอลดูธรรมะยังไงไม่รู้
มาเราเริ่มจากข้อซ้อมกันเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
ต้องมีตั้งมือไว้ยังไงไหมฮะ
เอามือจับหู
เอามือ
เซียนไว้แต่ละคนจับหูเซียนไว้
ไม่ใช่เรื่องสนุก เราก็เอากับเขาด้วยมาข้อทดสอบข้อที่1 3 2 1ไป
นี่
ไม่คืออะไร
ไม่ทัน
ไม่ทัน
คริสเตียโนโรนัลโด
ถูกต้องอ่ะ เฮ้ยทำไมเราใช้ได้ขนาดนี้
เห็นท่ายืนปุ๊บรู้เลยเฮ้
งานผมมาก
ชนะเลย
ยังพอซ้อมไม่ได้คะแนนด้วย
อ้าว
ดีนะไม่เอาช่องไปเดิมพัน
พี่นิกเราต้องไวกว่านี้แล้วผมว่าคว้าก่อนแล้วค่อยนึกเชื่อผมมุกนี้ได้เสมอ
โอเค
โอเคเฮ้ย
ก็โกงแขกรับเชิญซะแล้ว
พร้อมครับข้อที่1ศึกระหว่างนิก
มา
NR และพี่ป้อม OS 3 2 1 มา
เฮ้ย
ไอ้
ท่านี้มีคนเดียวครับเธียรี่อองรี
ถูกต้องคุณพระช่วย
โอ้ กูตอบผิดนี่กูเขินเลยนะเนี่ยทีมเชียร์กูด้วย
โห คว้าก่อนแล้วค่อยนึกได้ครับพี่โอเคนะครับพี่ป้อมนำไปก่อน 1-0
เอาเกมชนะเท่าไหร่นะ2ใช่ไหมเอา7
7 1-2 แต้มใจจะให้รายการเหลือ5นาทีหรือไง
ใจคอ
โกงทุกวิถีเลย
มา
ข้อที่2 3 2 1
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่อะไรเดี๋ยว
แฮร์รี่แม็กควาย
ไม่ใช่
เรามีโอกาสได้ตอบ
ผมรู้แล้ว
อ่ะอย่าเพิ่งเขารู้ด้วยนะ
กัปตันทีมคาลิกเอ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
ไผ่ทองจ้า
ไอ้
อ๋อไม่ใช่เหรอ
กะทิลูก
โอ้ ย
เอาละ
โอ้ยนี่ก็แหมจะนึกแหละ
กะทิลูก
ฟานเพอร์ซี่
ไม่ใช่
อ่ะต้องใบ้แล้วครับ
เคยเล่นที่แมนเชสเตอร์ทีมเดียว
โอ๊ย
เฮ้ย
กิ๊กดูแล้วกันไลอันกิ๊กครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยอ๋อนี่แสดงว่าพี่ก็คิดว่าไรอันกิ๊กเหมือนกัน
ใช่ผมคิดว่าไรอันกิ๊กเหมือนกัน
ขออีกสักทีได้ไหมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องอยู่ที่สิทธิ์ของคนนี้อ่ะ
รอยคีนนะ
ร้อยทีอ่ะพี่ตอบได้แล้วครับ
รอยคีนไม่ใช่ไง รอยคีนไม่ใช่ไง
ตอบได้เลยฮะ
ครับผม เป็นแกลลี่เนวิลแล้วกันฮะ ต้องเป็นแกลลี่เนวิลด้วยนะ
รู้อยู่แล้วว่ารอยคีนอ่ะไม่ใช่แต่ไม่รู้จะตอบใครแล้วอ่ะ
โอเคนะครับ
คิดไปได้ไงอะเราอะ
เอ้ยเขามีข่มว่านิดนึงไอ้ เราก็ไม่น่ายุเลยโอเคครับตอนนี้เสมอกัน 1-1มาข้อที่3
เฮ้ย
ครับ
3 2 1ไป เฮ้ย
ฮาเมสโรดริเกส
โห เอาว่ะพี่ป้อมแกได้จริงว่ะพี่
อ่อยหน่อยดิพี่เอาเดี๋ยวเมื่อกี้
เอ้ย เฮ้ยไม่ใช่อ่อยก็ลอยโอ้โหแล้วดึงมาแบบเฮ้ย
แล้วคืนนี้ผมจะนอนหลับเนี่ย
หลอนโอเคนะตอนนี้พี่ป้อมนำไป 2-1 ข้อต่อไปข้อที่4 3 2 1ไป หยิบก่อนโอ้ย ตีเลย
แวนเนอร์ติโมแวนเนอร์
เฮ้ยโอ้โหขนาดนึกยังได้
เฮ้ยเกินไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยพี่นิกฮะเครื่องเราต้องติดแล้วโอเคนะครับพี่ป้อมนำไป
สุดยอด
3-1โอเคนะครับข้อที่5
ครับ
3 2 1ไป เอาก่อนโอ้ย
เกี่ยวอย่างนี้ครับเดนิสเบิร์กแคมป์
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห
อันนี้ผมไม่รู้
อาร์เซนอลอีกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
โอ้ตอนนี้นะฮะพี่ป้อมเราโหดมากครับนำไป 4-1 โอ้โหพี่นิกฮะ
นี่แขกรับเชิญการแสดง
โอเค
การแสดง
วงการบันเทิง
วงการบันเทิงไม่ต้องยอมพวกผมที่นี่มาก
วงการบันเทิงวงการบันเทิง
ให้ไป20จะได้จะได้ละ
10 บาทเอาแล้ว
ชอบมากเลย
มาเลย
มาข้อที่6 3 2 1ไป
โอ้โห
เอามาก่อน
เอา
เอามาก่อนเอามาก่อน
โอ้โหเดี๋ยวไม่กล้าเอาเลย เดี๋ยว
โหแล้วยุคแบบมีอีริกเซนอยู่ด้วยอ่ะ
เอาเดเล่อัลลี่
สุดยอด
ไม่ใช่ยุคนี้
ผมตอบถูกเพราะพี่เขาบอกว่ามีอีลิกเซนข้างหลังเลยครับ
อ๋อ
เอามองไม่เห็นแล้วนะ
ไม่ได้มองเลยมองแต่เงา
อ๋อโถ่เอ้ย
ตามพี่นิกตามมาเป็น2-4นะครับ
ครับ เย้
ข้อที่7 3 2 1ไป เฮ้ยมาก่อนเอ้ยมาก่อนมาก่อน
ใครครับเนี่ย
อ้าว ชอบตรงนี้
ไลอันกิ๊กเลยกัน
เอ้
โอเค
ยบอกแล้วขวามาก่อนเราขวามาก่อนแล้วกิ๊กครับเอ้ย รู้ป่ะอันนี้รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยเขาให้ทายตัวสีน้ำเงินนะ
เอา
ทายผิดนะ
เราตัวน้ำเงิน
ไม่เพอเจอใหญ่แล้วเขาดำอยู่
ไม่ใช่
ทุกวิถีทางจริง
ตัวเดียวเลยโอ้ยเรานี่เอาทุกอย่างจริงๆนะตามมาแล้วครับเป็น3-4นะครับโอ้สุดยอดพี่นิกข้อต่อไปข้อที่8อู้สูสีชอบมากเลย3 2 1มา ไอ้โอ้ยไม่ได้ เมื่อกี้เป็นการคว้ากันด้วยความเร็วจริง
โรบินฟานเพอร์ซี่
อันนี้แสดงว่าพี่นิกก็รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับโอเคนะครับตอนนี้พี่ป้อมนำมาเป็น5-3 ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ครับ มา
พี่นิกครับใครเชียร์พี่นิกเชียร์มาพิมพ์1เชียร์มาเลย
พิมพ์หนึ่ง
มันจะได้เหรอ
ไลฟ์สดเหรอวะ
มันไม่ได้ไลฟ์
ไลฟ์สดเหรอวะ
โอเคข้อที่9 3 2 1มา เฮ้ยปั๊บไม่ได้
อลันเชียร์เลอร์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ถ้าข้อที่พี่ได้มาก่อนผมว่าโอ้แม่โอ้ท่าสวยมากท่าสวยมากนะครับโอ้เด่นมากนะครับพี่นิกตามมาเป็น4-5ครับโอ้โห ส่งแรงใจแรงเชียร์มานะครับใครเชียร์พี่ป้อมกด2นะครับโอเคพร้อมแล้วไปข้อที่10 3 2 1มา เฮ้ยเอามาก่อนโอ้ยพี่นิก
แดนนี่เวลเบก อันนี้อดีตอาร์เซนอล
อดีตอาร์เซนอลโอ้ยเมื่อกี้ถ้าเราได้ก่อนจะฮามาก
แล้วภาพนี้เมื่อไวๆด้วยเมื่อสักประมาณ week ที่แล้ว
เพิ่งย้ายมา
อ๋อ
พี่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนไหม
เคยเห็นมาก่อน
เออ
แต่ไม่ใช่แบบเฉลยนะเฮ้ยไม่ใครไม่ได้บอกอะไร
ไม่เราไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นทำยิ่งทำยิ่งมีพิรุธเราเนี่ยโอเคนะครับตอนนี้พี่ป้อมครับนำไปเป็น6-4 match point แล้วมี match point แล้วครับไม่ได้แล้วพี่นิก
เชิญ
คนตามเยอะ
วงการบันเทิง
เยอะ
กี่แสนแล้ว700,000แล้ว
ตอนนี้จะ800,000
เฮ้ยจะ800,000แล้ว
เฮ้ยโอ้ยเยอะแยะ
ช่องกูตาม150,000
เดี๋ยวก่อนใจเย็นเอ๊ะเราจะมากบอะไรกันตอนนี้ข้อที่11นะครับเป็น match point ของทางพี่ป้อมเรานะครับ3 2 1ไป
ขวาเลย
โอ้โหยากขวากันขวากันยากเลย
อ๋อกลับมาขวา
ขวาได้แบบเลย
โอ้โหอันนี้ผมว่าผมรู้
ต่อมาหนึ่งชื่อ
ต่อมาหนึ่งชื่อ
เอาเป็น โจโคก็ได้ครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยคิดคนเดียวกันว่ะ
อ้าวสังงั้นอ่ะเดี๋ยวใจเย็น
เลย
ใจเย็น
ต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแน่ถ้าสกัดโรนัลโดแบบนี้หรือไม่ก็ต้องตัวหลังเชลซียุคนี้
ผมว่าแฟนๆเชลซีน่าจะรู้แล้ว
ดูจากหลุม
เฮ้ยโอ้โหถ้าพี่ทายผิดทางนี้เขามีโอกาสได้ตอบ
มั่วๆปล่อยน้อง
ม่วงปล่อยน้องมาเดี๋ยวมันคนไรนี่แบบเดี๋ยว
มึงรู้ว่ามันไม่ใช่อยู่แล้ว
เราอย่าเอานิสัยคนอื่นมาใช้อย่างนี้ดิ
นิสัยเหมือนพี่เอกนะ
หลายคนเลย
เทลลี่อะจอห์นเทลลี่
ไม่ใช่
อ่ะมาพี่นิก
แอชลีย์โค
คนนี้เขาดังจะตาย
เด็กเก่านอนอีกแล้ว
เด็กเก่านอนนะครับเด็กเก่านอนตอนนี้ตามมาเป็น5-6นะครับโอ้โหจะเบรกเกมเสิร์ฟได้ไหมนะครับตอนนี้
มันว่ะมันว่ะ
ไม่มีลิเวอร์พูลเลยเหรอครับ
เพราะ เฮ้ยว่ะทีมงานไม่ทำลิเวอร์พูลเลยเฮ้ยทีมงานเหมือนอ่อนมาก
เออว่ะลืมเลยนะเนี่ย
match point ของพี่ป้อมข้อที่12 3 2 1ไป ขวาก่อน
โอ้ยตีเลย
โอ้
เอียนรัช
พูดปุ๊บมาปั๊บ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้
เฮ้ย
ยชิบหายแล้ว
ผมรู้แล้ว
ไอ้ลิเวอร์พูลด้วยเอาแล้วพี่ป้อมข้อนี้พิฆาต
ผมรู้แล้ว
เควินคีแกนเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย
สตีฟแบ็กมานามาน
โอ้โห เดี๋ยว ขอโทษนะขอโทษที่เบรกตอนนี้ยุคไหนวะ
ไม่ผมไม่รู้เรื่องเสื้อลิเวอร์พูลเลยว่ายุคเนี้ยนี่แม็กมันมานเพิ่งขึ้นใช่ไหมยุคเนี้ยหรือว่าไง
ใช่ครับยุคนี้เนี่ยหน้าอกเขามีพี่แคนดี้ลากแก่นเป็น
เฮ้ยเดี๋ยวแคนดี้เฉยๆแคนดี้เฉยๆ
ใช่เป็นยุคแบบว่าก่อน 90 นิดๆครับใช่ครับ
ก่อน 90
90 นิด
โอเคนะครับตอนนี้ตามมาเป็น6เท่าโอ้โหเบรกได้จริงๆเบรกได้จริงๆสุดยอดมากพี่ป้อมฮะไม่ไหวแล้วเรานะเครื่องติดเร็วไปหน่อยนะได้แล้ว
ก้อย เอาแขนซ้ายกันเข้าไปนะ
อ๋อแขนซ้ายอ๋อเดี๋ยวช่วยโอเค มาถึงข้อตัดสินครับข้อที่13นะครับข้อนี้ใครได้ไปชนะเลยนะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห อ่ะสักนิดหนึ่งตั้งแต่เล่นมาจนถึงตอนนี้
กินข้าวยังนี่
พี่ก็เรียบร้อยพี่เดี๋ยวไป
เฮ้ยไม่คุยท็อปถมกันโอ้จะกินข้าวกันเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่คุยอย่างนี้ อ๋อ อะไรนะ
พี่ทำไงมีเด็กนับถือครับ
เป็นไงบ้างครับตั้งแต่แข่งมาจนถึงข้อสุดท้ายแล้ว
โอ้โหผมบอกเลยว่านิกเก่งมาก
ครับ
นิกเก่งมากที่ตามผมมาจนทัน
โอ้ยข้อต้องข่มแบบนี้โอ้โห
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
สักนิด
ผมพูดเลยว่าถ้าวันนี้ผมแพ้ครับไม่ต้องมาเรียกผมว่านิกอีก
เอ้ยให้เรียกว่า
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดไม่ได้คิด
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับโอ
สวยแล้วพี่ชื่อแอสซิสสวยแล้ว
ครับ
เคมาข้อที่13พร้อม3 2 1มา
หวดก่อนเล
ขวามา
ย
ขวามาเลย
กัปตันทีมเหรอ
เฮ้ยกัปตันทีมเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
อุ้ย
เอาแล้วเว้ยถ้าทางพี่ป้อมจะรู้ด้วยอ่ะต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้วครับ
โอ้โห ต้องตอบเดี๋ยวก่อนนะฮะจีอัลลุยก้าวิอัลลี่
ไม่ใช่
อุ้ยพี่ป้อมฮะ
จิมมี่ฟอยด์แฮสเซลแบงค์
ไม่ใช่
อุ้ยขอคำใบ้นิดหนึ่ง
เคยเล่นที่มิลาน
ลุดกุลิต ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เราเฉลยเลยเหรอโอ้โหเราตอบปุ๊บเราเฉลยเองเลยเหรอ ได้โอกาสตอบได้หนึ่งครั้ง
กัปตันทีมตอนเทอรี่ยังเด็กอ๋อ
ใช่ อุ้ยเอาแล้วเอา
อะไรอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
เดี๋ยวแล้วเขาจะไปบอกเราทำไมล่ะเอ๊ะเรานี่ก็จริงๆเลยอ่ะตอบมาสักชื่อ
อ้าวเหรอ
จับเวลานะ
มาจากมิลาน
ดูรู้ดูทรงรู้
จับเวลาแล้วนะครับ
จะสละสิทธิ์ไหม
เฮ้ยนี่โอ้ยเอาแล้วสละสิทธิ์ให้น้องตอบก่อนเผื่อผิด
เอ้ย
อ่ะตอบให้นิกตอบ
อ่ะ
มาเซลเดซายี่
เอ๊ ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
เฮ้ยผมลืมชื่อนี้มาได้ไงวะ
นั่นดิโอ้ยโอเคนะครับ พี่นิกเอ็นอาร์ชนะไป อ่ะในฐานะเขาชนะมอบของรางวัลให้เขาด้วย
เอาปะ
ขอบคุณครับกระดิ่ง
ไม่ใช่กระดิ่งไม่ใช่กระดิ่งแล้ววันนี้ครับพี่นิกเอ็นอาร์ก็ได้แชมป์เอาของรางวัลไปเลยน่ารักเชีย
อะไรนะ
ขอบคุณครับเอ
ว โอ้โห
ขอชูแชมเปี้ยนลีกบ้างได้
น่ารัก
ได้
ไหมไม่เคยชู
ผมไม่ได้ไปด้วยพักหลัง
ไม่เคยชูไม่ได้ไป
ไม่ที่มันเราตัวใหญ่หรือมันเล็กวะ
อะไรนะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าเวลาเราชนะเราต้องมีน้ำใจนักกีฬา
อ่า
ครับ
ชื่ออะไรเราอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห
เงาใช่ไหมล่ะ
มุกมัน
เอามันรู้เหรอ
ปูใจคอจะเอาอีก
โอเค
เออ
อ่ะเรามาเล่นข้อขำๆกันครับพี่นิกมี3ข้อนะครับเป็นข้อแถมนะฮะไปครับข้อแถมข้อที่1 3 2 1 ไป
ระวังหล่นนะน่ะ
โอ้โหยุคไหนวะน่ะ
ตาโอเล่
เฮ้ย
กามแม่งขนาดนี้
ได้เฮ้ย
กล้ามใหญ่
นะครับ
อ๋อคือเป็นไอ้นี่เขาเลยเหรอ
มนุษย์โปรตีน ดูขาแม่งดิ
โอ้โห
แล้วแม่งเสือกวิ่งเร็วด้วยนะแปลกตรงแม่งวิ่งเร็ว
เหรอ โอ้โหตายแล้ว
ผิว
อย่างนั้นอะ
ใครชนนี่คงไม่กระเด็นมาสู่ภาษาไปเลยเหรอพี่
โอ้โห
ล่าสุดคนกระแทกแขนขาดครับ
ฮะ ข้อแถมข้อที่2
อ่ะ
3 2 1ไป
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
แจ็คกิลิช
แจ็คกิลลิต
โอเค
รูปหล่อรูปหล่อพูดถึงรูปหล่อ
แจ็คกิลลิต
หนุ่มรูปหล่อนะครับไปข้อแถมข้อสุดท้ายนะครับโอเคข้อที่3นะฮะ3
ครับ
2 1มา
โอ้โหวินฟรีดซาฮา
รู้กฎกติกาไหมครับเนี่ย
เหรอวงการมายา
นี่พี่ดูนะวิลฟริดซาฮา
เรียบร้อย
โอ้โห
ไม่ทำไมมึงไม่เอาไอ้3ข้อนี้ขึ้นมาก่อนกูชนะไปแล้วเนี่ย
โอ้โหโมโหอะไรเฮ้ยโมโหอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย ไม่ได้
โอเค
เหมือน
โอเคครับพี่นิกนะชนะไป
ครับ สุดยอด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 
จับมือจับมือ
จับมือครับจับมือจับมือ
จับไปแล้วไงเมื่อกี้
จับไปแล้วเอามองไม่ทันมองไม่ทัน
รีซอร์มึงอะ
เอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย
ฮะ พี่วัดครับ
เอ้ ยเดี๋ยว
ดูดิเขาเป็นคนอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมทำตัวหล่น
จับมือครับ ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับสุดยอดครับสุดยอด
โอเคโอเคนะครับอ่ะพี่นิกครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับพี่โอ้ตื่นเต้นพี่ป้อมเก่งมากเก่งกว่าที่ผมคิดเพราะคุณดูนั่งอย่างเงี้ยใครจะเชื่อว่าเก่งถูกไหมถ้าเราเห็น
มันชมกูบอก
ว่ามันบอกเล่าหรือชมหรือด่า
อันที่จริงที่เคยไปแข่งแฟนพันธุ์แท้มาใช่ไหมอันนี้ตื่นเต้นกว่าอีกนะฮะเฮ้ยสนุกกว่ามันสนุกกว่าครับแล้วก็เหมือนทีมงานทำการบ้านมาดีแบบไม่ใช่ว่าดูปุ๊บแล้วรู้เลย
ครับ อะไร ถ้าเกิดใครชื่นชอบพี่นิกและอยากติดตามพี่นิกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ
ตามได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube ของช่อง NRsportsRadio ครับก็ทำไว้2ช่องทางรวมไปถึงฝากรายการ
ครับ
Live Score
ครับ
นะผมหลายๆคนเข้ามาดูของ NR เนี่ยมักจะงงว่าเฮ้ยทำไมมันมีแต่ลิเวอร์พูลความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้มีหลายทีมมีทั้งหมด4ทีมนะฮะก็จะมีแมนยูก็จะอยู่ช่อง
ครับ
True Sport นะฮะ
True Sport Network
ครับ
ช่องเชลซีจะเป็นช่องพี่แตงโมชื่อแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะครับแล้วก็
แตงโมลง ครับ
ครับ
อาร์เซนอลนะครับผมให้ไปดูครับหนังชีวิตพ่อป๋องเดอะช็อกนะครับผม
The Shock TV ช่อง
ครับผม
The Shock TV
คุณจะเจอคนแก่ๆคนหนึ่งนั่งเครียดอยู่
โอ
โอ้
ย้
ย
สะบดมาทุกๆ 5 นาที
โอ้ยอยู่อย่างเงี้ย
ในฟอร์มของเขาที่แย่
โอ้
ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับกลุ่ม
ครับ
True Sport Network นะครับ
ครับผม
เราฝากงานของฝั่งเราด้วยเรียนอะไร
ก็ทาง YouTube True Sport Network นะครับแล้วก็ Facebook True Sport เนี่ยก็จะมีรายการอย่าง Free Fan Podcast นะครับทุกวันพุธ 2 ทุ่มทุบสนามหาคำตอบนะครับที่มีพี่ฟลุกน้าหางเนี่ยปั่นโกโง่ไหนฟักไปน้าหางหน่อย
ปั่นโค้ ง หมัดเที่ย ลืมมาติดตามกันด้วยอ่ะ
ทุกวันศุกร์นะครับ5 โมงเย็นแล้วก็มีรายการของนิกที่นิกทำอยู่ด้วยนะครับไลฟ์สกอร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีทาง
ครับ ครับผม
True ID นะ Thailand Fanball แล้วก็วันจันทร์เนี่ยมี EPL Top Rank แล้วก็คอนเทนต์ของจาก Facebook True Sport เนี่ยมีทั้งวันเลย
เป็นหนี้เยอะเลยครับทำไมต้องทำอะไรเยอะขนาดนั้น
นะครับ ร้อนเงินก็อย่างนี้แหละ ครับผม
ให้ฝากอีกด้วยกาแฟ
กาแฟฝากกาแฟ
อ๋อกาแฟโคตรคอปผมทำขาย add เฟซมาเลยสั่งได้ตลอด 086741 อะไรนะ
นี่นับได้หลายนาที นี่เราขายได้หลายนาทีนะเนี่ย
ชื่อกาแฟเลยฮะ
โคตรคอป
เอ้ย
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย
ครับผมคือยังไงก็ถ่ายแหละมากน้อยอยู่ที่ปริมาณ
ฝาก
นะครับ
โอเคนะครับก็อย่าลืมนะติดตาม Online Station ท้าไฝว้ของพวกเราได้นะครับทุกวันจันทร์5โมงเย็นสนุกสนุกแบบนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับงาน
ครับ
TGS ปีนี้นะครับแน่นอนนะวันเสาร์วันที่
มาแล้ว
9 มกราคมนี้นะครับปี 2564 นะครับก็คือปีหน้าเนี่ยที่เราจะจัดกันเนี่ยนะครับเวลาช่วง 5 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะครับจะมีการพบกับ PlayStation 5 Showcase นั่นเองนะครับโดยพิธีกรจาก
เฮ้ย
Online Station แล้วก็พี่คิว X Con นั่นเองนะครับจะมาร่วมพูดคุยแล้วก็โชว์เกม
ครับ
2 สไตล์นะครับเจ๋งๆเลยนะครับนั่นก็คือ Astro Playroom แล้วก็ตัว Black Ops Cold War นั่นเองนะครับเพื่อโชว์ฟีเจอร์ของ DualSense นะครับจอยใหม่ของทาง PlayStation 5 นั่นเองนะครับเป็นยังไงไปติดตามกันนะครับส่วนวันเสาร์นะครับวันที่ 10 มกราคมนะครับเวลาเดียวกันครับ5โมงถึง6โมงครึ่งนะครับจะเป็นการโชว์สเต็ปเทพนะครับการเล่น Demon Soul นะครับต้นกำเนิดเกมตระกูล Soul ทั้งหลายนะครับเล่นกันแบบล้วงลึกนะครับแล้วก็รู้เนื้อเรื่องกันแบบถึงพริกถึงขิงนะครับถึงแก่นกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีโชว์เด็ดๆในโซนของ
ครับ
Stage Show Area นะครับแล้วก็ยังจัดเต็มทั้ง Play 5ให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับพูดง่ายๆทุกคนได้ลองเล่นแน่นอนครับที่บูธของโซนเซียนเกมนั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถเข้าชมนะครับโซน Game Mart Area ฟรีนะครับย้ำว่าเป็นงานฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแต่ว่าต้องจองผ่านแอป QQ เท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือคร่าวๆก่อนที่จะเริ่มงาน TGS นะครับยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับรายการท้าไฝว้นะครับตอนหลังๆเรามี playlist ด้วยยังไงอย่าลืมดูก็แล้วกันนะครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราใหม่ในอาทิตย์หน้าวันนี้พวกเราทีมงานทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ
แมนยูไนเต็ดอะไรครับเนี่ยผมลิเวอร์พูล
เราลิเวอร์พูล ไปร้องอะไรอ่ะ
ป้อมชอบอาร์เซนอลมากเลยยุคอูไนอ่ะ
กูปาเลย
Happy New Year ปี 2021 นะคะ ขอให้ชาว Online Station ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อะไรที่ผ่านเลยไปกับปีเก่าก็ปล่อยผ่านเลยไปเนาะสำหรับปีใหม่นี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสิ่งใหม่ดีๆด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เย้